มาแล้ว YouTube Premium Lite ดูวิดีโอใน YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่นในราคาประหยัดแต่จะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง และเหมาะกับใคร ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ ก็หลังจากที่หลายปีก่อนนะครับผม YouTube เขาได้เปิดบริการ YouTube Premium นะผมนั่นก็คือบริการดูคอนเทนต์นะดูวิดีโอใน YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะแล้วก็สามารถปิดหน้าจอแล้วก็คอนเทนต์ยังสามารถเล่นได้นะผมมาถึงวันนี้นะผมประเทศไทยสามารถนะครับผมสมัครบริการ YouTube Premium Lite ได้แล้วนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ทางประเทศยุโรปเนี่ยเขาเริ่มใช้ YouTube Premium Lite มาแล้วนะตั้งแต่ปี 2021 นะผมแต่เพิ่งจะมาเปิดให้บริการเฉพาะประเทศไทยในวันนี้นะครับผมซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับบริการ YouTube Premium Lite นะผมค่าบริการรายเดือนต่อ 1 บัญชีนะผมราคา 89 บาทนะครับผมซึ่งตัวนี้นะผมจะรับชมวิดีโอคอนเทนต์ทั่วๆไปนะผมแบบไม่มีโฆษณาคั่นนะแต่ถ้าดูคอนเทนต์ประเภทเพลงนะผมหรือว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ยจะมีโฆษณามาคั่นในก่อนที่จะเริ่มเล่นเพลงนะครับผมแล้วก็มันจะมีแบนเนอร์โฆษณาขึ้นระหว่างที่เราไถฟีดดูคอนเทนต์นะฮะหรือว่าขึ้นในช่วงที่เราจะค้นหาวิดีโอนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ YouTube Kids นะครับผมก็จะไม่มีโฆษณาคั่นในคอนเทนต์วิดีโอปกตินะผมแต่จะมีโฆษณาในคอนเทนต์ที่เป็นเพลงหรือว่ามิวสิกวิดีโอเช่นเดียวกันและจุดด้อยของ YouTube Premium Lite นะครับผมนั่นก็คือมันจะไม่สามารถเล่นคอนเทนต์ต่อเนื่องได้นะถ้าเราดับหน้าจอหรือปิดหน้าจอนะจะแตกต่างจาก YouTube Premium แบบปกตินะผมอันนั้นเมื่อเราดับหน้าจอเนี่ยคอนเทนต์ก็ยังสามารถเล่นได้อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ YouTube Premium Lite นะผมก็ยังรองรับบนทุกอุปกรณ์นะที่สามารถดาวน์โหลดตัว YouTube มาใช้งานนะผมเรียกได้ว่าทั้งคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะครับผมในเบราว์เซอร์ต่างๆในมือถือก็คือใช้ได้เหมือน YouTube Premium ปกติและแน่นอนนะครับ YouTube Premium Lite ก็ยังสามารถใช้บริการ YouTube Music ได้ตามปกตินะครับแต่ว่าจะมีโฆษณาคั่นหรือว่าโฆษณาแทรกนะผมแต่ถ้าเป็น YouTube Premium ปกติเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิ์ในการใช้บริการ YouTube Music แบบ Premium นะผมแบบไม่มีโฆษณาคั่นเลยและ YouTube Premium Lite นะผมจะเปิดให้ใช้เฉพาะแพ็กเกจรายบุคคลเท่านั้นนะต่างจาก YouTube Premium แบบปกตินะผมตัวนั้นเนี่ยจะลงชื่อใช้แบบเป็นรายบุคคลได้นะผมหรือว่าแพ็กเกจสำหรับนักเรียนนักศึกษาได้นะผมแล้วก็ยังมีแพ็กเกจสำหรับครอบครัวได้อีกด้วยนะผมเรียกได้ว่าครบวงจรกว่านะครับผมสำหรับ YouTube Premium แบบปกติย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับค่าบริการ YouTube Premium Lite นะครับผมค่าบริการต่อ1บัญชีต่อเดือน89 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่ช่วงนี้นะผมถ้าใครเข้าไปแล้วนะผมสมัครใช้บริการเนี่ยสามารถทดลองใช้บริการได้ฟรี 1 เดือนนะครับผมสำหรับตอนนี้ที่ใครอยากลองใช้ YouTube Premium Lite นะผมแต่ถ้าสมัครแล้วถ้าไม่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดยกเลิกนะครับผมไม่งั้นมันจะสมัครแล้วก็ run auto อัตโนมัตินะครับสรุปนะครับผม YouTube Premium Lite เนี่ยมันจะเหมาะมากๆนะสำหรับคนที่ดูวิดีโอคอนเทนต์แบบไม่มีเพลงนะผมก็คือเป็นเนื้อหาสาระทั่วๆไปนะผมใน YouTube นะแต่จะไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูวิดีโอที่เป็นมิวสิกวิดีโอที่เป็นเพลงนะผมหรือว่าพวกคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเหล่านี้นะผมที่มีเพลงเป็นส่วนประกอบเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะนะครับผมและอีกหนึ่งข้อนะผมนั่นก็คือสำหรับใครที่ชอบแบบเปิด YouTube ทิ้งไว้แล้วฮะแล้วก็ปิดหน้าจอเพื่อไปเล่นแอปอื่นเนี่ยอันนี้ก็จะไม่เหมาะนะผมเพราะว่าถ้าเราดับหน้าจอเนี่ยไอ้ YouTube Premium Lite เนี่ยมันจะไม่เล่นต่อเนื่องนะผมมันจะหยุดนะอันนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานแบบนี้นะครับหมายเหตุนิดนึงนะครับผมตอนนี้ YouTube Premium Lite เนี่ยเขาเปิดให้ใช้งานบาง Account เท่านั้นนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเลือกว่า Account นี้นะสมควรได้ลองใช้งาน YouTube Premium Lite หรือว่า Account นี้ไม่สมควรนะครับผมต้องลองอย่างเดียวนะครับผมลองเข้า Sign in Google แล้วก็เข้า YouTube ดูนะครับผมว่า Account ของเราเนี่ยได้สิทธิ์ลองใช้บริการ YouTube Premium Lite หรือเปล่านะครับผมซึ่งเขาก็น่าจะเพิ่มสิทธิ์ในการเข้าถึงทุก User ในเร็วๆนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าจำกัดตลอดไปนะผมอันนี้อาจจะเป็นช่วงทดลองนะผมจะให้ใช้เฉพาะบาง Account นะผมแต่ต่อไปอนาคตแน่นอนนะครับผมทุก User ของ Google เนี่ยสามารถใช้ YouTube Premium Lite ได้ 100% แน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างนะครับผมชอบใช้ YouTube แบบไหนกันแบบแชร์กันหารกันในครอบครัวหรือว่าชอบดูแบบไม่เสียเงินเลยฟรีหรือว่าชอบแบบพรีเมียมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ